ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของวันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของการสร้าง API ด้วย FastAPI บน Colab นะครับ มารู้จักกับ FastAPI ก่อนนะครับ FastAPI ก็คือเป็น ตัว framework สำหรับสร้าง API ด้วยภาษา Python ครับ ที่เน้นง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งมีความสามารถในการสร้าง API ที่มี การส่งการตรวจสอบข้อมูลชนิดของข้อมูลแบบอัตโนมัตินะครับ และก็ทำการสร้างและจัดการ API ในส่วนนี้ สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Google Colab ซึ่งในส่วนของตัว Google Colab นี้นะครับ ก็จะเป็น เหมือนบริการเครื่องเสมือนนะครับ หรือ Virtual Machine นะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งจะทำในส่วนของบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อ เขียนและก็รันโค้ด Python ได้อย่างสะดวก แล้วก็ใช้งานฟรีนะครับในส่วนนี้ โดย Google Colab มีคุณสมบัติก็คือในส่วนของการทำงานที่หลากหลายที่ทำให้ เราที่เป็นฝ่ายนักพัฒนา ไม่ต้องอติดตั้งในส่วนของ เครื่องมือหลายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการทำตัว สร้าง API ของ FastAPI บน Colab นะครับ ก็คือเราต้องมีบัญชีเข้าใช้ของตัว Google นะครับ เพื่อลงลงชื่อเข้าสู่ระบบของตัว Colab นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวติดตั้งแพ็กเกจหรือตัว framework นะครับ เราจะมาในส่วนของตัวที่เป็นการติดตั้งเลยนะครับ เพราะว่าตัว Google ส่วนใหญ่จะมีบัญชีเข้าใช้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวติดตั้งนะครับ จะมีหลักๆด้วยกันที่ต้องติดตั้งอยู่ในส่วนของ สี่ ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัว framework ตัวสร้าง API นะครับ หรือว่า ตัว FastAPI ต่อไปจะเป็น Library สำหรับตัวทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ทำงานแบบ Asynchronous เป็นตัวทำงานแบบ Asynchronous หรือการทำงานแบบไม่ต้องรอคำสั่งก่อนหน้าเสร็จสิ้นนะครับ ในเคสนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Library สำหรับสร้าง ในส่วนของ Public ยู อาร์ แอล หรือสร้าง ยู อาร์ แอล สำหรับเข้าใช้งานของ เว็บ ที่เราจะสร้าง API นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัว Library ที่เป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ของตัว Python นะครับ ที่เราต้องติดตั้งนะครับในส่วนนี้ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ของตัวเว็บ API ก็จะมีง่ายๆนะครับ ของตัว framework ตัว FastAPI ก็จะเป็นในส่วนของ ประกาศหรือว่าสร้างแอปขึ้นมาด้วยคำสั่งนะครับ แล้วก็สร้างเส้นทางเข้าสู่ หรือว่าเส้นทาง route ที่เป็น path ของ ยู อาร์ แอล ที่เราจะกำหนดเข้าใช้งานนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่ จำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือการจำลองในส่วนของตัว ยู อาร์ แอล เข้าใช้ ในส่วนของ API นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งสำหรับเรียกใช้ Public ยู อาร์ แอล นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งจะทำให้ ผู้ใช้ที่มี เว็บ ลิงก์เข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น ลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ผลที่ได้ก็จะเป็นผลที่เรา return ค่ากลับมานะครับ โดย เรื่องของข้อดีข้อเสียของตัวการทำงานคู่กันของตัว FastAPI แล้วก็ในส่วนของตัว Colab นะครับ ซึ่งข้อดีในส่วนนี้ก็คือสำหรับตัว Fast เองจะทำให้การสร้าง API มันง่ายนะครับ เพราะว่าใช้โค้ดน้อยบรรทัด แล้วก็ การทำงาน ของตัว API มีความเสถียรนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Colab ที่ไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลหรือว่าติดตั้งโปรแกรมอะไรอื่นๆ เพิ่มบน คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานจบได้โดยโดยใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียสำหรับการสร้างของตัว FastAPI คู่กับ Colab นะครับ ซึ่ง โดเมนโดเมนที่ได้จะเป็น โดเมนสาธารณะครับ ก็คือจะเป็นการ random ยู อาร์ แอล ซึ่งในส่วนนี้ถ้าสมมติว่าคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวอาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า ใครที่มีลิงก์หลังจากที่เรารันโค้ดนะครับ มันจะได้ลิงก์มา ใครที่มีลิงก์ก็สามารถเข้าสู่ ยู อาร์ แอล ที่เราได้เขียนมาได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับ เรื่องฮาร์ดแวร์ ในข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์นะครับ เราไม่สามารถเลือกฮาร์ดแวร์ได้นะครับ ในส่วนนี้ เพราะว่า Colab ก็จะเหมือนเป็นเครื่องจำลองที่เขาให้สเปคแบบตายตัวมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราก็ ไม่สามารถปรับหรือว่าเลือกสเปคของตัวฮาร์ดแวร์ได้นะครับ แล้วก็ข้อจำกัดสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งตัว Colab ทำงานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับทำให้ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถใช้งาน ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ ครับในส่วนต่อไปนะครับ เรา จะมาสาธิตตัว หน้า ตัวอย่างนะครับ หลักๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นติดตั้งที่เกริ่นก่อนหน้านี้ แล้วส่วนที่สองก็คือจะเป็นส่วนของสร้างแอป หรือสร้าง API นะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของตัวเปิดรันนะครับ ซึ่งลักษณะการรันเราจะได้ ยู อาร์ แอล มาตัวหนึ่ง ที่สามารถเข้าใช้งานได้แบบนี้นะครับ โดยในการรันแบบนี้นะครับ ในตัว Colab เวอร์ชันแบบฟรีนะครับ ก็สามารถรันได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ในการรันจำลอง ส่วนในตัวของตัว Colab Pro สามารถรันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้ เราจะสาธิตตัวโดยเราจะทดสอบผ่านตัว API นะครับ ถ้าสมมติเราอันนี้จะเป็นตัวอย่าง API ตัดคำนะครับ แบบง่ายๆเราลอง Copy ข้อความในส่วนของข้อมูลมานะครับอพอเราส่ง API เข้าไปนะครับ มันก็จะได้ข้อมูลตามที่เราเขียนออกมานะครับเช่นตัว API นี้เป็น API ตัดคำนะครับ ก็จะตัดเป็นแบบ Colab ตัด run ตัดอะไรอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะมาแจ้งเตือนในส่วนของอที่รันด้วยนะครับ ในส่วนนี้ว่ามี method แบบไหนส่งค่าข้อมูลอะไรเข้ามานะครับ ในส่วนนี้ ก็คร่าวๆตัว FastAPI คู่กับ Colab ก็เหมาะสำหรับในการทดสอบการใช้งานโค้ด แล้วก็หัดฝึกเขียน API หรือว่าทดสอบคำสั่งที่แบบเช่น กรณีที่ พี เอช พี ไม่มีคำสั่งตัดคำลองอยากเล่นคำสั่งตัดคำก็ลองเขียน API เชื่อมดู แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องจำลองเซิร์ฟเวอร์บนเครื่องด้วย แล้วก็จำไม่ต้องจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของ localhost ที่บนเครื่องครับ เราก็มาจำลองที่ในส่วนของตัว Colab ที่เป็นแบบออนไลน์แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ลิงก์ลิงก์ที่ได้มาก็สามารถใช้คู่กับตัวพวก Postman ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ ก็สำหรับตัววิธีการสร้าง API จาก FastAPI บน Colab ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ